สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ แรงบุญกระตุ้นโชคของคุณ เออ มาดูซิว่าช่วงนี้แรงบุญกระตุ้นโชคของคุณเนี่ยกระตุ้นโชคเรื่องอะไร เออ นะ เช่นเดิมเป็น Random นะคะ พลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงระบุของบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ เพราะเป็น Random พลังงานโดยรวมนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ส่วนใครสนใจจะดูดวงหรือเช็คดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มา ที อาร์ เอ ไอ วาย เอ สามหกเก้า ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะ แรงบุญกระตุ้นโชคของคุณในช่วงเนี้ยกระตุ้นโชคเรื่องอะไรให้กับคุณนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลื่นพลังงานแห่งความโชคดี ช่องพลังงานบวกของเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะ พลังงานใบแรกนี้ขอเป็นพลังงานของคุณเป็นตัวของคุณหน่อยนะ มาดูซิว่าแรงบุญกระตุ้นโชคช่วงนี้ของคุณคือเรื่องอะไร และพลังงานของคุณในช่วงนี้ในตอนนี้คือโอ้โห หกไม้ พลังงานดี เป็นพลังงานของคนที่กำลังก้าวหน้า เป็นพลังงานของบางคนก็สำเร็จประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วระดับหนึ่ง บางคนก็คือ เออคือคุณอาจจะพยายามทำนู่นทำนี่มาจนมีวันนี้ได้ เพราะว่าเคยเหน็ดเหนื่อยมาก่อน เคยพยายามมาก่อน เคยแบบเออเหนื่อยยากผ่านปัญหาผ่านนู่นนี่นั่นมาก่อนแล้วนะ พลังงานหกไม้เป็นพลังงานของชัยชนะความสำเร็จเห็นไหมความสมหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเดินทางมาเนี่ยเดินทางมาถึงเป้าหมายแล้ว เดินทางมาถึงเส้นชัยแล้ว เดินทางมาถึงความสำเร็จของคุณแล้ว เดินทางมาถึงความสุขความสมหวังของคุณแล้วนะ แต่ก่อนที่คุณจะมาถึงเป้าหมายมาถึงเส้นชัยก่อนที่คุณจะมีวันนี้ก็คือคุณต้องผ่านกับเหตุการณ์ผ่านระยะทางผ่านอะไรมาหลากหลายพอสมควรนะะเพราะฉะนั้นแล้วไพ่หกไม้เท้าคือไพ่สัญลักษณ์ของความสำเร็จ สัญลักษณ์ของชัยชนะ สัญลักษณ์ของคนที่กำลังจะได้แบบมีเรื่องยินดีปรีดาเกิดขึ้นนะคะ โอ้โห แรงบุญกระตุ้นโชคของคุณในช่วงนี้กระตุ้นโชคเรื่องอะไรให้กับคุณอีกล่ะ โอ้เจ็ดถ้วย เยอะแยะเลยนะเยอะแยะเลยมันคือสิ่งที่คุณต้องการมันคือสิ่งที่คุณปรารถนามันคือสิ่งที่คุณหวังมันคือสิ่งที่คุณใฝ่ฝันมันคือสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากทำอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นไพ่เจ็ดถ้วยเป็นอารมณ์ของคนที่หนึ่งมีตัวเลือกเยอะมีทางเลือกเยอะสองมีจินตนาการเยอะมีโปรเจกต์โครงการอยู่ในหัวเยอะนะสามมันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่คุณปรารถนามันอาจจะเป็นความฝันความหวังของคุณมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณต้องการอะไรอย่างเนี้ยนะเออนะคุณกำลังเลือก แบบเอออันนู้นอันนี้อันนั่นอะไรอย่างนี้นะ โอ้โหแต่ว่าเนี่ยคือในสิ่งสิ่งเนี้ย ความฝันของคุณความหวังของคุณความปรารถนาของคุณเนี่ยคุณได้ลงมือทำใช่ไหมคุณไม่ต้องมาแบบเพ้อฝันอีกแล้วไม่ต้องมาวาดวิมานในอากาศอีกแล้วเนี่ยการลงมือทำไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จไปสู่เส้นทางแห่งความสมหวังเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โหพลังงานดีนะพลังงานดีนะโอ้มาดูหน่อยมาดูหน่อยซิว่า ว่า แรงบุญกระตุ้นโชคของคุณในช่วงนี้กระตุ้นโชคเรื่องอะไร The Lover ความรักค่ะความรักนะกระตุ้นโชคเรื่องความรักช่วงนี้เสน่ห์ล้นเหลือเสน่ห์หลากหลายนะความรักความรักที่จะเข้ามาให้คุณได้เลือกเฟ้นเลือกสรร อาจจะมีมามากกว่าหนึ่งคนนะอาจจะแบบโอ้คุณอาจจะแบบเออมีคนชอบคุณหลายคนเลยในช่วงนี้มีคนอยากได้คุณอยากครอบครองคุณหลายคนเลยหรือคุณนะสวยหล่อมีตัวเลือกเยอะเออนะเจ็ดถ้วยคือตัวเลือกเจ็ดถ้วยคือคนที่แบบเลือกเยอะช่างเลือกก็ได้นะหรือมีมาแล้วคุณก็ยังเลือกอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือคุณกำลังจะถูกเลือกก็ได้ด้วยนะจ๊ะไพ่ The Lover ไพ่ The Lover ไพ่แห่งความรักคุณจะเป็นที่รักนะเป็นที่รักต่อผู้คนเป็นที่รักต่อแบบ แฟนคุณคู่คุณเป็นที่รักต่อคนรอบข้างเป็นลูกรักของเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุ๊ยแรงบุญกระตุ้นโชคกระตุ้นทรัพย์อืม แรงบุญกระตุ้นโชคให้คุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้โอ้ justice ความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจนความเสมอภาคเห็นไหมอะไรที่คุณปรารถนาอะไรที่คุณอยากได้คุณจะได้คุณจะสมหวังในสิ่งสิ่งนั้นนะไพ่ justice คงไว้ซึ่งคุณงามความดีคงไว้ซึ่งความซื่อสัตย์ยุติธรรมคงไว้ซึ่งความถูกต้องและชัดเจนนะนี่คือไพ่ justice นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแรงบุญกระตุ้นโชคของคุณเนี่ยคือหนึ่งคุณจะได้แบบเออไม่โดนเอาเปรียบและจะได้รับความถูกต้องความสุขความชัดเจนความยุติธรรมและถ้ามีความรักเข้ามาก็จะเป็นความรักที่เขาเนี่ยพร้อมที่จะดูแลคุณพร้อมที่จะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณพร้อมที่จะให้ความสุขกับคุณนะถ้าเป็นเรื่องการงานก็คืองานของคุณเนี่ยเออจะแบบไปได้สวยไปได้ดีนะ แต่จะต้องอยู่ในกรอบแห่งคุณงามและความดีอยู่ในกรอบแห่งความถูกต้องอยู่ในกรอบแห่งความยุติธรรมด้วยนะเออพลังงานตรงนี้เข้ามานะ ถ้าเป็นความรักเนี่ยคุณจะได้เจอคนที่เขาดีกับคุณมากเลยนะเนี่ย ซื่อสัตย์อะนะซื่อสัตย์ Justice คือไพ่แห่งความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ถูกต้องยุติธรรมไม่ผิดศีลผิดธรรมเห็นไหมไม่เอารัดเอาเปรียบไม่คิดคดทรยศเออนะ Justice เออความชัดเจนต้องชัดเจนอะไรอย่างนี้อ่ะดูกันต่อดูกันต่อสิว่าว่า ว่าว่าว่า แรงบุญกระตุ้นโชคของคุณในช่วงนี้กระตุ้นโชคเรื่องอะไรการงานอุ้ยฉันเห็นใครบางคนจะได้บรรจุงานฉันเห็นใครบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งฉันเห็นใครบางคนจะได้เซ็นสัญญาเพื่อจะเข้ารับการทำงานเออนะฉันเห็นใครบางคนที่แบบ คืองานมันไปได้ดีงานไปได้สวยเลยนะงานมีโอกาสนะบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนแบบ โอ้เหมือนกับว่าแรงบุญกระตุ้นโชคให้กับคุณจริงๆนะ Justice เนี่ยการเซ็นสัญญาหนังสือเอกสารต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ เออนะแล้วก็มาเป็นไพ่เอ่อหนึ่งไม้เท้าเนี่ยคือ ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จความเติบโตนะสิ่งที่คุณจะได้รับ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณเป็นสิ่งที่ถูกต้องชัดเจนเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้หรือได้บรรจุงานก็ได้ในเซ็นสัญญาเซ็นหนังสือเข้ารับตำแหน่งใหม่เออนะรับทำงานก็ได้นะไพ่หนึ่งไม้เท้าอะไพ่งานที่ดีไพ่เด่นไพ่ชัดไพ่แบบโอ้ดีมากอ่ะแรงบุญกระตุ้นโชคให้กับคุณเรื่องอะไรอีกโอ้ The Fool เห็นไหม The Fool การได้เริ่มต้นใหม่การเป็นอิสระความสุขความสดชื่นความสดใส วิความสุขกำลังมาเลยแหละเออนะไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ เขาเรียกว่า ออกไปท่องเที่ยวออกไปเดินทางเออนะเริ่มต้นชีวิตใหม่ความสุขใหม่คุณอาจจะได้เริ่มต้นงานที่ดีหรือว่าการงานของคุณเริ่มไปได้ดีเริ่มไปได้สวยมันเหมือนนำความสุขมาให้มันเหมือนเริ่มดีขึ้นเออนะหรือชีวิตช่วงนี้เริ่มมีความสุขความหลั่นล้ามีความเบาสบายเหมือนหลุดพ้นออกจากอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะการหลุดพ้นอ่ะ The Fool การเป็นอิสระเห็นไหมการเป็นอิสระการหลุดพ้นเนี่ย ถ้าคุณมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลมีคดีความอะไรอย่างเงี้ยคุณชนะเลยนะคุณชนะเลยชนะขาดลอยเลยด้วยฉันจะบอกให้นะฉันจะบอกให้เนี่ยการเป็นอิสระการหลุดพ้นเออนะถ้าไปจัดติ๊กมามันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยเนาะคือการหลุดพ้นการถูกปลดปล่อยการเป็นอิสระเห็นไหมไพ่ The Fool การได้เริ่มต้น The Fool คือไพ่หมายเลขศูนย์ นะหมายเลขศูนย์คือไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าเริ่มต้นล้มกระดานใหม่เออเริ่มใหม่อะไรอย่างเนี้ยนะอาไพ่ The Fool ไพ่ The Fool บางคนได้ท่องเที่ยวบางคนได้แบบโชคดีมากช่วงเนี้ยรู้สึกชิลๆเบาสบายรู้สึกแบบมีความสุขอะไรอย่างเนี้ยเออนะเออนะ แรงบุญกระตุ้นโชคให้กับคุณเรื่องอะไรอีกช่วงนี้ โอ้ไพ่ The Emperor เนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานจริงๆเธอ เธอบางคนน่ะ คือความมั่นคงมันเกิดขึ้นน่ะนะไพ่ The Emperor คือไพ่รากฐานของความมั่นคงเอ่อแล้วก็เป็นไพ่แบบไพ่ใหญ่นะไพ่จักรพรรดิ นะหรือบางคนเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็ได้ หรือบางคนเนี่ยเอ่อยศถาบรรดาศักดิ์อ่าอำนาจอำนาจบารมี อำนาจบารมีอำนาจวาสนาสูงขึ้นอืมอำนาจบารมีอำนาจวาสนาสูงวาสนาสูงเป็นคนวาสนาสูงเออคนบางคนจะได้รับตำแหน่งที่มั่นคง คนบางคนกำลังจะมีชีวิตที่มั่นคง คนบางคนเนี่ยเกี่ยวกับสายงานเกี่ยวกับตำหลักผู้หลักผู้ใหญ่ เกี่ยวกับราชการได้เกี่ยวกับต่างประเทศได้ นะเกี่ยวกับผู้ชายที่มีตำแหน่งได้ด้วยนะ The Emperor เห็นไหม The Emperor หรือเป็นผู้ชายที่คุณเคารพนับถือ ได้รับการ support การช่วยเหลือการสนับสนุนก็ได้นะคะการผลักดันได้รับการผลักดันก็ได้ด้วยนะหรือบางคนก็คุณนะช่วงนี้เหมือนว่ามีอำนาจดูมีอำนาจมากขึ้นดูมีบารมีมากขึ้นดูเหมือนว่าแรงบุญแรงกุศลของคุณเนี่ยดีดีมากขึ้นฐานอำนาจบารมีแบบดูยิ่งใหญ่ ดูยิ่งใหญ่ไพศาลเลยนะไพ่ The The Emperor เนี่ยคือไพ่ของความยิ่งใหญ่ไพศาลอำนาจบารมีวาสนาสูงส่งนะ ความมั่นคงบังก่อเกิดอะไรทำนองนี้เลย ดูกันต่อดูกันต่อซิว่า เออแรงบุญของคุณกระตุ้นโชคของคุณเรื่องอะไรอีกโอ้ไพ่ Page of Cups เด็กถือถ้วย พลังงานของความสุขพลังงานของความสมหวังพลังงานของชีวิตใหม่พลังงานของสิ่งที่จะได้เริ่มต้นอย่างมีความสุข อาจจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ไพ่ The Lover กับไพ่เด็กถือถ้วยความรักความสัมพันธ์เป็นพลังงานของความรักที่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ช่วงนี้คุณจะดูอ่อนกว่าวัยช่วงนี้คุณจะดูมีความเป็นเด็กสูงหรือช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเหมือนแบบได้มีความรักอะเริ่มต้นความรักใหม่แล้วมันสดชื่นสดใสเหมือนกลับมาสิบสี่อีกครั้งก็ได้เออนะหรือไม่งั้นก็อาจจะมี ถ้าเป็นความรักก็มีคนที่มาชอบคุณ ทั้งคนอายุมากกว่าคุณและอายุน้อยกว่าคุณแหละนะตัวเลือกตัวเลือกทางเลือกประมาณนี้ก็ได้เจ็ดถ้วยนะเออดูกันต่อดูกันต่อซิว่า ว่าอิสระทางความคิดอิสระทางการเลือกด้วยนะช่วงเนี้ยนะช่วงนี้อยากทำอะไรแบบได้ทำอยากทำอะไรคือทำได้เลยอิสระเสรีเลยนะ ปลดปล่อยเลยนะช่วงเนี้ยแล้วมันดีมากมันเด่นมากเรื่องงานเนี่ยเห็นไหมไพ่หกไม้เท้าก็ไพ่ไพ่ไม้เนี่ยคือไพ่จะโดดเด่นเรื่องการงานนะถ้าเกี่ยวกับไม้อ่ะอืมดาบก็คืออุปสรรคคือปัญหาถ้วยคือความรู้สึก นะเหรียญคือความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ความมั่นคง ความหนักแน่นด้วยไพ่เหรียญนะ อาดูกันต่อซิว่าว่าว่า เนี่ยไพ่เด็กถือถ้วยคือคุณจะรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าบางคนก็แบบได้เริ่มต้นความรักที่มันสดชื่นมีความสุขในช่วงนี้ก็ได้นะเออนะแรงบุญกระตุ้นโชคให้คุณเรื่องอะไรอีกโอ้ย The Empress เธอไพ่ The Empress กับ The Emperor มา เห็นไหม The Empress กับ The Emperor เขาเป็นคู่กันนะ เธอถ้าเธอเป็นคนที่ อายุยังไม่มากมายนักอะเธอเป็นเด็กถือถ้วยมี The Empress กับ The Emperor เนี่ยก็เหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ อยู่ซ้ายอยู่ขวาเลย เอออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เธอก็ได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็ได้ที่คอย support คอยช่วยเหลือเธอเห็นไหมเป็นไพ่ผู้ชายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ไพ่ผู้หญิง The Empress คือผู้หญิงนะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะหรือคนมียศมีตำแหน่งคนมีอำนาจวาสนาอำนาจบารมีเนี่ยรายล้อมไปด้วยคนพวกเนี้ยที่คอย support ช่วยเหลือสนับสนุนปกป้องดูแลเธออยู่ก็ได้ด้วยนะหรือถ้าเป็นถ้าไม่มีเกี่ยวกับคนเลยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อ่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะเป็นมหาเทพกับมหาเทวีถ้าเปรียบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นไพ่ The Emperor กับ The Empress เนี่ยเป็นระดับสูงระดับบนระดับ big เลยระดับมหาเทพกับมหาเทวีนะเออประมาณนี้เลย เธอมันคือความสุขอะ The Emperor กับ The Empress เนี่ยคือครบนะครบครบทุกสิ่งอย่างคนที่ประสบความสำเร็จคนที่มีความสุขคนที่พร้อมจะมีความรักความเมตตาให้ผู้คนปกป้องช่วยเหลือผู้คน support สนับสนุนผู้คนแล้วก็เป็นไพ่ของความรักที่อบอุ่นมากความรักที่ครบแล้วก็เป็นไพ่ของคนที่สมบูรณ์แบบอะ The Emperor กับ The Empress เนี่ยสมบูรณ์แบบมั่นคงอ่ะมีทุกสิ่งอย่างมั่นคงสำเร็จทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยนะเอามาดูกันต่อมาดูกันต่อก็ระดับมหาเทพมหาเทวีแล้วเนาะก็คือไม่มีขาดอะไรแล้วอะครบครันอะไรประมาณนี้ เธอเธอเธอแล้วมาดูกันต่อสิบางคนก็นั่นแหละตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีได้รับการช่วยเหลือการดูแลการผลักดันเรื่องการงาน support เรื่องชีวิตให้นะเออนะเป็น back ให้ก็ได้อาจจะเป็นคนก็ได้อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยนะดูกันต่อแรงบุญกระตุ้นโชคให้คุณเรื่องอะไรอีกไพ่ The World เนี่ยคุณได้รับการ protect ได้รับการปกป้องได้รับการคุ้มครองชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่ ทุกสิ่งอย่างคุณจะได้มา คุณจะมีหมดเลย The World นี่มีหมดเลยนะ มีความสุข มีเงิน มีความรักที่ดี มีบ้าน มีรถ มีทุกสิ่งอย่างอะไพ่ The World อะนะ คือความสมบูรณ์แบบเลย คือไพ่ The World หรือบางคนบูชาเป็นพญานาคราช บางคนบูชาเป็นเนี่ย มหาเทพมหาเทวีก็ได้เนาะ หรือแบบ มันมีสิ่งดีเกิดขึ้นอะคุณจะได้ครบอะหลากหลายอะทีนี้เนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยคือทุกสิ่งอย่างเจ็ดถ้วยคือมากมายนะบ้านรถอสังหาริมทรัพย์เงินทองแก้วแหวนทรัพย์สินสลิงคารอะไรประมาณนี้ความรักบุคคลผู้คนอุ้ยดีอะไพ่ดีมากดูกันดูกันต่อสิว่าแรงบุญกระตุ้นโชคให้กับคุณเรื่องอะไรช่วงนี้ Devil Devil เห็นไหมไพ่ Devil มันคือไพ่แบบ คือคือคุณจะได้ตอบสนองความต้องการของตัวเองแล้วนั่นหมายถึงว่าสมมตินะคุณอยากได้บ้านคุณก็มีโอกาสได้บ้านช่วงเนี้ย นะคุณอยากได้เครื่องเพชรคุณก็มีโอกาสได้เครื่องเพชรหรือคุณอยากทำอะไรล่ะช่วงเนี้ยก็คือมันดูดีมีเสน่ห์ด้วยนะแล้วก็มันแบบมันเหมือนความอยากอะมันเหมือนการได้สนองความอยากของคุณนะในช่วงเนี้ยในสิ่งที่คุณอยากได้ในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนานะแล้วช่วงเนี้ยฉันจะบอกให้นะเธอ เป็นช่วงที่เธอได้หลุดพ้นจาก เออปีศาจร้ายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาหรือว่าหลุดพ้นมาจากอะไรสักอย่างที่มันเป็นบ่วงเนี่ยการเป็นอิสระไงเพราะว่า The Fool คือการเป็นอิสระการหลุดพ้นการเริ่มต้นนะทีนี้ Devil เนี่ย Devil ถ้ามองเป็นด้านลบนะก็คือประมาณว่า เอ่อความรักที่ไม่ดีความรักที่ผิดศีลผิดธรรมสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่าบ่วงเวรบ่วงกรรมพยามารเจ้ากรรมนายเวรอะไรที่คอยเหนี่ยวรั้งคุณไว้คอยรั้งคุณไว้คอยตรึงคุณไว้คอยดึงคุณไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยคือ Devil นะปีศาจร้ายไงเนี่ยคุณจะได้หลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนี้เนื่องด้วยแรงบุญของคุณนะแรงบุญกระตุ้นโชคอะตามข้อความเลยนะแล้วอีกอย่าง Justice เนี่ยก็คือว่าเนี่ยคือความยุติธรรมที่เธอจะได้รับคือความถูกต้องที่เธอจะได้รับที่คือความชัดเจนที่เธอจะได้รับเธอไม่ต้องไปติดอยู่กับพลังงานลบๆแล้วไม่ต้องไปติดอยู่กับความสัมพันธ์ toxic อีกแล้วเธอไม่ต้องไปติดอยู่กับอะไรที่มันทำร้ายเธอหรือว่าดึงเหนี่ยวรั้งไม่ให้เธอไปต่อไม่ให้เธอเจริญรุ่งเรืองไม่ให้เธอเนี่ยไม่ต้องไปติดอยู่กับอะไรที่มันติดเธออีกแล้วว่าที่มันดึงเธอเอาไว้ถ่วงเธอเอาไว้อีกแล้วว่าคือ Devil เพราะฉะนั้นเธอได้หลุดพ้น ฐานอำนาจบารมีฐานอำนาจวาสนาเธอพุ่งขึ้นสูง ในช่วงเนี้ย The Emperor The Empress เนี่ยมันเหมือนมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นมาใหม่ชีวิตที่ได้เริ่มต้นใหม่ มันเหมือนอะไรที่คือเธอแบบอยากได้ทำอะไรจะได้ทำอยากแบบอะไรคือเธอจะได้ทุกสิ่งอย่างอ่ะเออนะอยากทำอะไรได้ทำอยากไปไหนได้ไปอยากนู่นนี่นั่นได้ทุกสิ่งอย่างเออนะเอามาดูกันต่อมาดูกันต่อสีเนี่ยคือไพ่ The World เขาออกมายืนยันการันตีแล้วนะ หลุดพ้นหรือใครที่ใครที่เคยโดนคุณใส่มนต์ดำโดนทำของใส่โดนคนที่ทำไม่ดีใส่อย่างเงี้ยเห็นไหมล้างกรรมล้างของล้างเคราะห์ล้างมนต์ดำให้คุณแล้วอะแรงบุญกระตุ้นโชคให้คุณนะคุณหลุดพ้นแล้วนะบอกเลยบอกเลยนะ Devil เนี่ยใครโดนเสน่ห์ใครโดนของใครโดนคุณใส่มนต์ดำใครโดนทำของใส่ ใครโดนที่เอาดวงไปเหยียบเอาดวงไปผูกไว้กับอะไรที่มันถ่วงมันรั้งคุณอะให้คุณแบบไม่เจริญอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าคุณได้หลุดพ้นนะ The Fool คือการเป็นอิสระ The Fool คือการหลุดพ้นจากของพวกนี้จากสิ่งพวกนี้นี่คือแรงบุญที่กระตุ้นโชคให้คุณ แล้วกระตุ้นแล้วแบบเหมือนกับว่าคุณโชคดีขึ้นด้วยดวงคุณเปิดคุณขึ้นด้วยในช่วงเนี้ยอ่ะ ดูต่อเลยแรงบุญกระตุ้นโชคให้คุณเรื่องอะไรเห็นไหม เป็นไพ่ราชินีดาบ มันเป็นไพ่แห่งความสำเร็จ มันเป็นไพ่แห่งแบบ ชัยชนะมันเป็นไพ่ที่ตัดขาดปัญหาอุปสรรคหรือว่า หลายๆคนที่ดูคลิปนี้ได้ตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันผิดศีลผิดธรรมความสัมพันธ์ที่มันผิดที่ผิดทางความสัมพันธ์ที่มันเป็นบาปก็ได้ด้วยนะการตัดสินใจออกมาไพ่ Queen of Swords พื้นไพ่ตัดสินใจไพ่ตรงไพ่คนที่แสดงออกถึง จุดยืนแสดงออกถึงความชัดเจนแสดงออกถึงความตัดสินใจแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองด้วยเห็นไหม ความสำเร็จชัยชนะ อ่ะแรงบุญกระตุ้นโชคให้คุณเรื่องอะไรอีก The High Priestess มีความรู้สึกว่าคุณจะไม่ต้องไปตกอยู่ในถ้าคุณเจอความรักใหม่เข้ามานะ คุณจะไม่ได้เป็นความรักที่เป็นความลับอีกแล้ว คุณจะมีความรักที่เปิดเผยได้คุณจะมีความรักที่มีตัวตนคุณจะมีตัวตนแบบ ในสังคมได้ไม่ต้องหลบซ่อนไม่ต้อง ซ่อนเร้นไม่ต้องปิดบังสถานะอีกแล้ว ไพ่ The High Priestess แล้วช่วงนี้เสน่ห์คุณดี นะเสน่ห์คุณรุนแรงเสน่ห์คุณดีพลังงานคุณแรงมาก พลังงานคุณแรงแล้วคุณเป็นคนมีของ นะ The High Priestess เป็นคนที่มีของมีของดีอยู่ในตัวนะหรือเป็นคนมีเซนส์ แล้วก็มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดที่จะเข้ามานะหรือช่วงเนี้ยพลังงานของคุณอาจจะดึงดูด คนที่เข้ามาสนใจคุณเนี่ย มากกว่าหนึ่งคนแล้วอาจจะมีคนโสดและคนไม่โสดเข้ามาด้วยที่สนใจในตัวคุณนะสนใจในแบบ อยากได้ตัวคุณอะเอออยากสิบแปดบวกกับคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเนาะ Devil มันคือตัณหาราคะมันคือกิเลส นะทีนี้มาดูไพ่ The High Priestess การแยกแยะนะการแยกแยะ ขาวดำการแยกแยะ ผิดถูกชั่วดีชั่วร้ายอะไรอย่างนี้เออนะคุณจะแบบได้ตัดออกคุณจะแยกแยะได้ในช่วงเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งในช่วงเนี้ย เขาเรียกว่าเซนส์คุณทำงานดีมากนะแล้ว The High Priestess การศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์สิ่งลี้ลับพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพลังงานที่คลุมเครือมองไม่เห็นก็ได้นะ คือได้รับการ protect ได้รับการปกป้องจากเบื้องบนด้วยนะแรงบุญของคุณในช่วงนี้เนี่ยเป็นแรงบุญที่ดีไพ่ The High Priestess เป็นไพ่เทพีพระจันทร์ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ด้วยนะช่วงนี้แบบดูดีมีเสน่ห์มีเซนส์ดี หรือคุณอาจจะเป็นแบบ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณจะมีความรักใหม่ในครั้งนี้เนี่ย นะบางคนนะถ้าคุณจะเจอความรักในครั้งนี้คุณจะมีความรักที่เขาสามารถให้สถานะคุณได้ชัดเจนแล้ว ไม่ต้องไปเป็นความรักในความลับของใครอีกต่อไปจะได้เปิดเผยแล้วทีเนี้ยอ่ะดูกันต่อสิว่าแรงบุญกระตุ้นโชคให้คุณเรื่องอะไรอีกสี่ดาบ สี่ดาบคือการ อ่าไม่ no สน no care เนาะสี่ดาบคือการอยู่กับตัวเองสี่ดาบคือการ energy สี่ดาบเห็นไหมมันมีพลังงานของ สี่ดาบคือคุณนอนอยู่ตรงนี้แล้วมันมีพลังงานของหน้าต่างเห็นไหมมีคนอยู่นอกหน้าต่างที่พูดคุยอยู่ตรงนี้เป็นพลังงานของการนิ่งเงียบเป็นพลังงานของการที่คุณอาจจะ ต้องมีสติมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นหรือว่าเลิกสนใจเสียงรอบข้าง ที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้อารมณ์คุณดาวจนเกินไปเนี่ยเป็นพลังงานตรงนี้เข้ามานะแล้วมันเป็นพลังงานของสมาธิ เออด้วยเกิดขึ้นในช่วงเนี้ย วิพลังงานของใครบางคนที่กำลังฝึกนะฉันเห็นใครบางคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยบางคนกำลังฝึกกฎแรงดึงดูดฝึกกฎการใช้กฎแรงดึงดูดหรือบางคนกำลังฝึกการค้นหาฝึกการเพ่งจิตอะ ฝึกการเพ่งจิตเพื่อที่แบบ เขาเรียกยังไงอ่ะ อาจจะฝึกจักระก็ได้ หรือว่าฝึกการเพ่งจิต กระแสจิตอะไรประมาณนี้ด้วยนะ มีนะ มีนะ มีอยู่นะ การทำสมาธิ การศึกษาค้นคว้าเรื่องลึกลับพลังงานที่มองไม่เห็น เนี่ย ฉัน ฉันรู้สึกตรงเนี้ย ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อ่ะ มี มีนะ ดูใบสุดท้ายเลย แรงบุญกระตุ้นโชคให้คุณเรื่องอะไร โอ Wheel of Fortune โชคดีมาก เขาบอกว่าหลังจากที่มันนิ่งๆเงียบๆ หลังจากที่มันไม่ค่อยกระเตื้อง หลังจากที่มันหยุดชะงักมาสักระยะหนึ่ง หลังหมัก หลังจากที่มันไม่หมุนไม่ค่อยขับเคลื่อนเลย เกี่ยวกับ ชีวิตของคุณน่ะ นะ เกี่ยวกับชีวิตของคุณน่ะนะ อาจจะเป็นการงานหรือความก้าวหน้าหรือชีวิตของคุณน่ะ ที่มันอยู่กับที่มาสักระยะหนึ่งแหละ ที่มันไม่ค่อยกระเตื้องเลย มันจะกระเตื้องแหละ มันจะหมุนแล้ว มันจะก้าวหน้าขึ้นแล้ว มันจะดีขึ้นแล้ว มันจะไปตาม step ของมันที่ควรจะเป็นแล้วนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน สมมุติว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ไม่คืบหน้าเลย ไม่ก้าวหน้าเลย ไม่กระเตื้องเลย อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะ ก็คือมันจะเริ่มแหละนะ บอกเลยกงล้อแห่งโชคชะตา Wheel of Fortune ออกมาแล้วนะ มันจะเริ่มกระเตื้องแล้ว มันจะเริ่มพัฒนาแล้ว มันจะเริ่มดีขึ้นแล้ว มันจะเริ่มหมุนแล้ว ถ้าเหมือนแบบ ถ้าเป็นดวงก็คือว่าหลังจากที่หยุดหยุดเงียบเงียบนิ่งๆมาสักระยะหนึ่งแล้ว มันจะเริ่มหมุนไปในทางที่ดีแล้ว มันจะเริ่มดีขึ้นและขยับขึ้นแล้ว โอ้ประมาณนี้เลยอะ แรงบุญ โอ้โห ไพ่ราชาถ้วยอะ เนี่ยมันคือไพ่ความสุขความสมหวัง มันคือคือไพ่ที่คุณจะได้อะสิ่งที่จะเติมเต็มให้คุณอะมีความสุขความสมหวัง มีสิ่งที่ดี มีความครบครันเข้ามาเห็นไหมมันเป็นพลังงานที่ดีมากนะ มันเหมือนมันจะขับเคลื่อนแหละ ขับเคลื่อนไปในเวของมัน ขับเคลื่อนไปในลู่ของมัน ไปในทางที่แบบทำให้คุณรู้สึกว่ามันกระเตื้องขึ้นนะ มันดีขึ้นนะ มันเริ่มก้าวหน้าขึ้นนะ มันเริ่มขยับขึ้นนะ เออ ประมาณนี้เลย เนี่ยนี่คือแรงบุญกระตุ้นโชคของคุณในช่วงนี้นะ แต่คุณจะต้องคงไว้ซึ่งจัตติกนะ คุณจะต้องคงไว้นะ คงพลังงานนี้ไว้ รักษาพลังงานนี้ไว้นะ คงไว้ซึ่งพลังงานนี้คืออะไร ชัดเจน ถูกต้อง ซื่อสัตย์ ยุติธรรม เห็นไหม แล้วมันจะขับเคลื่อนให้ดวงคุณดี เห็นไหม เออ ประมาณนี้เลย โอเค ขอให้สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะ ขอให้ แรงบุญของคุณกระตุ้นโชคดีให้กับคุณ ทุกๆคนที่พบคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ